สวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษาในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับสายพันธุ์ของนกกระเต็น ถ้าพูดถึงนกกระเต็น ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของมัน ไม่ก็น่าจะเคยเห็นมันมาบ้างแล้วไม่มากก็น้อย แต่หลายคนก็น่าจะยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่กี่ชนิด และมีชนิดไหนบ้างที่พบในประเทศไทยของเรา แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันมีอยู่กี่ชนิดที่พบในประเทศไทย เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้านกกระเต็นกันคร่าวๆก่อนนะครับ นกกระเต็นจะเป็นนกขนาดกลางมีหัวที่ใหญ่ มีปากที่ยาวและแหลม จะมีขาที่สั้นและหางที่ค่อนข้างหนา นกกระเต็นจะมีทั้งหมด เก้าสิบสาม ชนิด แต่พบในไทยเพียง สิบหก ชนิดเท่านั้น ครับทุกคน ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับนกกระเต็นที่สามารถพบได้ในไทยทั้ง สิบหก ชนิดกันครับ ลำดับที่หนึ่ง นกกระเต็นเฮอร์คิวลิส มันเป็นนกที่หาดูได้ยากมากๆชนิดหนึ่งเลยครับ นกกระเต็นเฮอร์คิวลิสเป็นหนึ่งในวงของนกกระเต็นน้อย นับเป็นสายพันธุ์นกกระเต็นที่มีการกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวาง ในประเทศแถบเอเชีย เช่นอินเดีย เนปาล ภูฏาน บังกลาเทศ พม่า เวียดนาม ลาว และจีน สำหรับประเทศไทยเราถือว่าเป็นนกอพยพที่หาได้ยากมากๆชนิดหนึ่งเลยครับ มีรายงานการพบเห็นที่ด้านตะวันตกทางภาคเหนือ แต่ก็ยังมีรายงานการพบเห็นที่แม่น้ำโขง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และที่อุทยานแห่งชาติลอยฟ้าห่มปก จังหวัดเชียงใหม่ ถึงแม้ว่านกกระเต็นเฮอร์คิวลิสจะเป็นนกที่มีถิ่นกระจายพันธุ์ที่กว้างขวาง แต่ถิ่นอาศัยของมันกลับถูกจำกัดอยู่แคบๆตามแนวริมน้ำ มักถูกบุกรุกและยึดครอง ประกอบกับจำนวนของพวกมันที่มีอยู่น้อย จึงเป็นนกที่พบเห็นได้ยากมาก นกกระเต็นเฮอร์คิวลิสนั้นถ้าเราดูมันแบบเผินๆ มันจะมีลักษณะที่คล้ายกับนกกระเต็นน้อยธรรมดาเอามากๆ แต่ถ้าเราเห็นตัวของมันจริงๆ ก็จะรู้ว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่า โดยเฉพาะที่ปากจะมีความใหญ่และยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัด หัวและลำตัวของมันมีสีน้ำเงินเข้ม หัวมีลายเกล็ดออกสีน้ำเงินคอเป็นสีขาว ปีกมีลายจุดสีน้ำเงินลำตัวด้านล่างมีสีน้ำตาล ตะโพกฟ้าวาวและมีหางสีน้ำเงินเข้ม ตัวเมียจะมีโคนปากด้านล่างสีน้ำตาล โดยปกตินกกระเต็นเฮอร์คิวลิสจะออกหากินตามลำน้ำขนาดใหญ่ในป่าราบต่ำ อาหารของมันก็จะเป็นปลาและแมลงน้ำทั่วไป สำหรับประเทศไทยนกกระเต็นเฮอร์คิวลิส นับว่าเป็นนกในตำนานที่นักดูนกต่างอยากเห็นสักครั้งในชีวิต มันก็มีรายงานการพบเห็นอยู่ครับ แต่ก็มีเพียงแค่ครั้งเดียวที่มีความน่าเชื่อถือ พบเห็นที่บริเวณห้วยแม่ใจ ที่ลำธารภายในอุทยานแห่งชาติลอยฟ้าห่มปก จังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ผู้ที่พบเห็นคือคุณฟิลิปดีลาว นักปักษีวิทยาผู้มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามหลักฐานที่ยืนยันเป็นชิ้นเป็นอันว่ามีนกกระเต็นเฮอร์คิวลิสในเมืองไทยแน่ๆ คือตัวอย่างอ้างอิงของนกกระเต็นเฮอร์คิวลิสตัวเมียที่ถูกเก็บโดยคุณกิติทองลงยา บริเวณป่าริมน้ำบ้านแซว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ที่บริเวณใกล้ๆกับปากน้ำกก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้า ห้าหนึ่งห้า ถือว่าเป็นรายงานการพบนกชนิดนี้ครั้งแรกในไทย โดยปัจจุบันตัวอย่างอ้างอิงถูกเก็บรักษาไว้ที่ศูนย์รวบรวมตัวอย่างอ้างอิงทางชีววิทยา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ส่วนเรื่องการผสมพันธุ์ของนกกระเต็นเฮอร์คิวลิส ยังไม่มีรายงานการทำรังและวางไข่ในประเทศไทย นกกระเต็นเฮอร์คิวลิสจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและมีแนวโน้มใกล้จะสูญพันธุ์ ครับทุกคนเราก็รู้จักกับเจ้านกกระเต็นเฮอร์คิวลิสกันมามากพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเจ้านกกระเต็นเฮอร์คิวลิสกันดูดีกว่าครับว่ามันจะร้องเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงของเจ้านกกระเต็นเฮอร์คิวลิสเป็นเสียงนกที่หายากมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะเห็นมันสักครั้งใช่ไหมครับครับผมก็เช่นกันเดี๋ยวเราไปกันที่ระดับต่อไปกันเลยครับ อันดับที่สองนกกระเต็นน้อยถ้าถามถึงนกที่มีความปราดเปรียวว่องไวมีสีสันสดใสตัวเล็กน่ารักและต้องยกให้เป็นสุดยอดของนักจับปลาหลายคนก็คงต้องนึกถึงนกกระเต็นน้อยธรรมดาแน่นอนใช่ไหมครับนกกระเต็นน้อยธรรมดาเป็นหนึ่งในสิบหกชนิดที่สามารถพบได้ในประเทศไทยและมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กน่ารักที่มีความยาวจากปลายปากจรดถึงปลายหางเพียง สิบหกถึงสิบแปด เซนติเมตรเท่านั้นนกกระเต็นน้อยธรรมดาตัวผู้และตัวเมียจะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากความแตกต่างที่พอจะสังเกตได้มีเพียงโคนปากด้านล่างหรืออาจจะเป็นทั้งปากด้านล่างที่จะเป็นสีส้มแดงในขณะที่ตัวผู้จะมีสีดำสนิทนกกระเต็นน้อยธรรมดาจะมีหัวและหน้าผากเป็นสีฟ้าอมเขียวเป็นสีที่ดูแล้วสวยสดใสมากเลยครับและมีจุดสีฟ้าอ่อนเล็กๆเป็นแนวขวางเป็นขีดๆหลายแนวคอเป็นสีขาวอกมีสีน้ำตาลแดงแก้มและขนที่คลุมตรงหูมีสีน้ำตาลแดงในวัยเด็กของนกกระเต็นน้อยธรรมดาจะมีอกที่ออกสีขุ่นๆขาวๆเทาๆปากล่างจะเป็นสีแดงขาและเท้าของมันมีสีดำและจะค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆตามอายุที่มากขึ้นนกกระเต็นน้อยธรรมดาเป็นนกอพยพหนีอากาศหนาวเย็นจะเริ่มพบเห็นในประเทศไทยประมาณเดือนกันยาจนถึงปลายฤดูหนาวโดยเมื่อมีการอพยพมาเราจะสามารถพบเห็นได้ทั่วทั้งประเทศไทยตามแหล่งน้ำทั่วไปรวมถึงป่าที่ไม่ทึบมากนักจากที่ราบจนถึงที่สูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลอาหารของนกกระเต็นน้อยธรรมดาก็จะเป็นจำพวกปลาตัวเล็กๆแมลงปอกบที่มีขนาดเล็กกุ้งน้ำจืดขนาดเล็กและแมลงน้ำที่มีขนาดเล็กทั่วไปตามแต่จะสามารถหาจับได้ในบริเวณที่อยู่อาศัยโดยปกติทั่วไปแล้วนกกระเต็นน้อยธรรมดามักชอบที่จะอยู่ลำพังเพียงตัวเดียวยกเว้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์การทำรังวางไข่ของนกกระเต็นน้อยธรรมดามันมักจะใช้จะงอยปากในการขุดรูริมฝั่งน้ำและหาหญ้ามารองเป็นพื้นจะวางไข่ครั้งละ สี่ถึงห้า ฟองโดยมากนกกระเต็นน้อยธรรมดาจะวางไข่ในฤดูหนาวเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเจ้านกกระเต็นน้อยตัวเล็กน่ารักเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของมันกันดูสักนิดนึงครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเสียงของเจ้านกนักจับปลานกกระเต็นน้อยธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ลำดับต่อไปกันเลยครับ ลำดับที่สามนกกระเต็นน้อยสีน้ำเงินหากผู้ชมท่านใดเคยนั่งพักตามริมน้ำหรือลำธารใกล้ป่าอย่างสงบเงียบอาจจะเคยได้ยินเสียงร้องแหลมที่ดังมาพร้อมกับเจ้านกตัวเล็กบินมาตามเส้นทางของน้ำและมุ่งหน้าไปเกาะท่ามกลางกิ่งแมกไม้ที่ขึ้นอยู่ตามบริเวณชายฝั่งแต่เมื่อใดก็ตามที่มันรับรู้แม้แต่นิดเดียวว่ามันกำลังโดนจ้องมองอยู่ก็จะบินหนีหายไปตามลำน้ำพร้อมกับส่งเสียงดังและเราก็จะได้เห็นแต่สีฟ้ากลางหลังที่สะท้อนแสงแจ่มชัดในป่ารกทึบในขณะที่บินลับตาเราไปเหตุการณ์ที่ผมได้เล่ามานั้นเป็นเหมือนแบบฉบับพื้นฐานในการได้พบเห็นนกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินญาติสนิทที่เราสามารถพบเห็นได้ทั้งปีของนกที่หลายคนคุ้นเคยอย่างนกกระเต็นน้อยธรรมดาแต่นกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินจะมีสีสันที่เข้มกว่านกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินนั้นจะมีหัวและปีกเป็นสีน้ำเงินขนปีกมีแต้มสีฟ้ากระหม่อมมีลายสีฟ้าแวววาวตะโพกสีฟ้าอ่อนมีปากเป็นสีดำโคนปากสีชมพูโดยรวมตัวเมียจะมีสีที่ตุ่นกว่าตัวผู้และมีจะงอยปากล่างเป็นสีน้ำตาลแดงแต่ก็อาจจะมีแถบสีส้มที่แก้มและข้างคอได้และปีกจะมีสีที่อมเขียวมากกว่าจนถ้าเราดูมันแบบผ่านๆก็จะคล้ายกับนกกระเต็นน้อยธรรมดาในวัยเด็กของนกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินนั้นจะมีสีที่คล้ายตัวเมียแต่จะจางกว่าและจะมีจะงอยปากสีน้ำตาลแดงทั้งบนและล่างเมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีสีที่เข้มสดขึ้นและมีสีน้ำเงินที่แก้มมากขึ้นด้วยเช่นกันจะมีจะงอยปากที่สีเหมือนกับนกที่โตเต็มวัยแล้วแต่จะมีแต้มสีขาวที่ปลายปากที่เห็นได้อย่างชัดเจนนกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินที่เราสามารถพบกันในทางภาคใต้ถูกจัดเป็นชนิดย่อยที่มีชื่อชนิดว่าแวโลซีจะมีลายแต้มที่กลืนไปกับสีพื้นปีกและกระหม่อมมากกว่านกที่สามารถพบได้ทางภาคอื่นๆส่วนชนิดย่อยโคตาติที่พบทางภาคเหนือนั้นจะมีขนปีกสีฟ้าอมเขียวและชนิดย่อยซิมทินแลนด์จะมีสีเขียวที่น้อยกว่านกที่พบทางภาคเหนือและมีแต้มสีฟ้าจางกว่าเล็กน้อยพบได้ทั้งทางภาคตะวันออกตะวันตกและภาคใต้ตอนบนถึงแม้ว่านกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินจะอาศัยอยู่ตามเชิงเขาจนถึงระดับความสูง เก้าร้อยสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลมันสามารถพบเห็นได้ทุกภาคยกเว้นที่ราบลุ่มอย่างภาคกลางและอีสานแต่ยังไงก็ตามทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ยังสามารถพบเห็นได้ตามป่าชายเลนรวมไปถึงตามสวนสาธารณะหรือพื้นที่ชุ่มน้ำที่ไม่ห่างป่านักอาหารของนกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินจะเป็นพวกปลาและสัตว์น้ำทั่วไปอาทิเช่นปลาตัวเล็กหรือกุ้งเป็นหลักมักล่าเหยื่อโดยการเกาะอยู่บนกิ่งไม้อย่างนิ่งๆเพื่อมองหาเหยื่อและพุ่งลงไปในน้ำเพื่อจับเช่นเดียวกันกับนกกระเต็นส่วนใหญ่นกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินจะทำรังและวางไข่โดยการใช้จะงอยปากเจาะรูตามตลิ่งหรือในรังปลวกครับทุกคนเราก็รู้จักกับเจ้านกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินกันมามากพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงแหลมๆของมันกันดูครับ เป็นไงกันบ้างครับ เสียงของมันแหลมอย่างที่ผมว่าไหมไหมครับ เราก็ไปกันที่อันดับต่อไปกันเลยครับ อันดับที่สี่นกกระเต็นน้อยแผงอกดำ นกกระเต็นน้อยแผงอกดำน่าจะเป็นนกกระเต็นอีกหนึ่งชนิดที่หาพบได้ยากพอสมควร เคยมีรายงานการพบเห็นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ในขณะที่นกกระเต็นชนิดอื่นอย่างนกกระเต็นน้อยสามนิ้วและนกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงิน จะสามารถพบเห็นได้ง่ายและมีตัวที่เล็กกว่า ในอดีตหรือสมัยก่อนใครที่พบเห็นนกกระเต็นขนาดเล็กก็มักจะตั้งชื่อตามเพศผู้ก็จะประมาณว่านกกระเต็นแถบน้ำเงินหรือนกกระเต็นแถบสีน้ำเงินตามชื่ออังกฤษของมันนั่นเองนะครับหรือ Blue Maned Kingfisher แต่ชื่อไทยกลายเป็นนกกระเต็นแผงอกดำได้ยังไงนี่ก็คงต้องไปหาคำตอบกันที่ภาคใต้นะครับ เพราะถิ่นกระจายพันธุ์ของเจ้านกกระเต็นน้อยแผงอกดำนั้นมีตั้งแต่ภาคตะวันตกจรดจนถึงภาคใต้ความแตกต่างของเจ้านกกระเต็นน้อยแผงอกดำระหว่างตัวผู้และตัวเมียก็มีอยู่บ้างนะครับ โดยที่ตัวเมียจะไม่มีแถบอกสีน้ำเงินประด้วยปื้นดำ แต่จะเป็นสีดำตลอดแนวอกจนถึงท้อง ที่สังเกตได้ดีและง่ายต่อการแยกแยะที่สุดคือ ปากด้านล่างจะมีสีแดงต่างจากตัวผู้ที่เป็นสีดำสนิทที่ไปเหมือนกันกับนกกระเต็นน้อยหลังสีน้ำเงินและนกกระเต็นน้อยธรรมดา สถานที่ที่สามารถหาดูนกกระเต็นน้อยแผงอกดำได้ก็มีตั้งแต่ป่าบาลาในเขตพื้นที่อำเภอแว้งและอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาส อีกที่หนึ่งก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติศรีพังงา ตั้งอยู่ในเขตอำเภอคุระบุรีและอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นสถานที่ดูนกที่มีนกสวยงามมากมาย ในอดีตสามารถพบเห็นนกกระเต็นน้อยแผงอกดำได้ไม่ยาก ปลอถ้าใจเย็นนะครับ ใจเย็นที่ว่าคือการนั่งเฝ้าอยู่ริมลำธารฟังเสียงแหลมๆทีๆ เพราะนกต่างๆจะอาศัยลำธารเป็นเหมือนลานบินไปมา และจะหาโขดหินหรือกิ่งไม้เหมาะๆไว้เกาะประจำเป็นของตัวเอง เอาไว้จับปลาหรือลงเล่นน้ำ และถ้าเป็นคนที่ช่างสังเกตมากพอ ก็จะได้เห็นพฤติกรรมน่ารักน่ารักของนกกระเต็นน้อยแผงอกดำได้นานเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันมักจะมีนิสัยเดิมๆที่ทำซ้ำในทุกวันในการทำรังและวางไข่ของนกกระเต็นน้อยแผงอกดำก็จะเหมือนกันกับนกกระเต็นน้อยชนิดอื่นๆ แต่ถ้าเราสามารถพบเห็นรังของมันได้ และเฝ้าสังเกตดีๆ ก็จะได้เห็นพฤติกรรมน่ารักน่ารักของพ่อและแม่นกกระเต็นน้อยแผงอกดำ คือในเวลาที่พ่อนกป้อนอาหารแล้วบินออกไป พ่อนกมักจะบินไปเล่นน้ำห่างจากปากโพรงที่ทำรังในทุกๆครั้งที่เข้ามาป้อนอาหาร แต่กับแม่นกพอป้อนอาหารเสร็จกลับบินหายไปเลยไม่เล่นน้ำเหมือนตัวผู้ นกกระเต็นน้อยแผงอกดำนั้นเป็นนกประจำถิ่นถูกจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับทุกคนเราก็ได้รู้จักกับนกกระเต็นน้อยแผงอกดำกันมาพอสมควร พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูสักนิดนึงนะครับ ว่ามันจะแหลมเหมือนตัวที่แล้วหรือเปล่า เป็นไงกันบ้างครับกับเสียงของนกกระเต็นน้อยแผงอกดำจะว่าเพราะก็เพราะจะว่าแหลมก็แหลมนะครับ เราก็ไปที่อันดับถัดไปเลยครับ ก็มาถึงอันดับสุดท้ายของ อี พี นี้กันแล้วนะครับ ลำดับที่ห้า นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำ หลายๆคนก็เรียกว่านกกระเต็นน้อยสามนิ้วเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำแล้วก็มีหลังแดงด้วยครับ ใน อี พี นี้ผมก็ขอเล่าของเจ้าหลังดำก่อนนะครับ ส่วนนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงผมจะเอาไว้ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำความเข้าใจกับชื่อเสียงเรียงนามของมันกันก่อนนะครับ เพราะว่าผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้คร่ำหวอดในวงการดูนกก็อาจจะงงๆกับชื่อของมันกันได้ ว่าทำไมจะต้องเป็นสามนิ้ว หลายๆคนก็น่าจะบอกว่าก็เพราะมันมีสามนิ้วก็ถูกครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านกส่วนใหญ่มีสี่นิ้ว นกกระเต็นโดยทั่วไปจะมีนิ้วแบบที่เรียกว่า syndactyl คือจะมีนิ้วหนึ่งนิ้วชี้ไปข้างหลังและอีกสามนิ้วชี้ไปข้างหน้า นิ้วยาวสองนิ้วที่อยู่ด้านนอกจะเชื่อมติดกัน นิ้วที่อยู่ด้านในนั้นจะมีขนาดที่เล็กมากๆ และด้วยการหากินที่ต้องเกาะกิ่งไม้อยู่นิ่งๆ เป็นเวลานานเพื่อมองหาเหยื่อ และไปไหนมาไหนด้วยการใช้ปีกล้วนๆ นิ้วที่แยกออกมาแบบปกติเลยไม่มีประโยชน์ เป็นเหตุผลที่ว่านกกระเต็นน้อยสามนิ้วเลยเหลือนิ้วหน้าเพียงสองนิ้วที่เชื่อมติดกัน อันที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มันเป็นวิวัฒนาการของนกนะครับ แล้วก็ยังมีนกอีกหลากหลายชนิดครับที่วิวัฒนาการตัวเองให้เหลือสามนิ้ว เจ้านกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำมันเป็นนกกระเต็นที่มีขนาดเล็กที่สุด ในบรรดานกกระเต็นทั้ง สิบหก ชนิดที่พบในบ้านเรา มันมีขนาดไล่เลี่ยกับนกกระจอกหรือประมาณ สิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้น แต่ชื่อของมันก็ไม่ได้ถูกตั้งตามขนาดตัวของมันหรอกนะครับ แต่ถูกตั้งตามชื่อสามัญของมันที่ชื่อว่า Three-Toed Kingfisher หมายถึงนกกระเต็นที่มี สาม นิ้วนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีการพบนกกระเต็นตัวเล็กจิ๋วอีกหลายชนิดที่มี สาม นิ้วเหมือนกัน ชื่อของมันเลยถูกเปลี่ยนให้เป็น Oreodoron Kingfisher ตามถิ่นฐานในเอเชียตะวันออก นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำเป็นนกที่ตัวเล็กน่ารักและมีสีสันที่สดใส แต่เอาจริงๆแล้วหลังมันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ และมีปากที่ใหญ่ยาวเป็นสีแดงสดใส หัวและคอมีสีน้ำตาลแดงและม่วง จะมีแถบสีดำที่กลางหน้าผาก หน้าและท้องของมันจะเป็นสีส้มอมเหลือง ปีกจะมีสีน้ำเงินและดำ สะโพกและขนคลุมโคนหางด้านบนจะเป็นสีบานเย็น ขนหางสีน้ำตาลแดงขาและเท้าสีแดง ตัวผู้และตัวเมียจะดูคล้ายกันมาก มันเป็นนกที่ใช้สีเปลืองมากเลยว่าไหมครับทุกคน นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำเป็นนกที่สามารถพบได้ทั่วทั้งประเทศ และจะมีทั้งประชากรประจำถิ่นและอพยพ อาหารของนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำจะเป็นจำพวกแมลงสัตว์น้ำขนาดเล็กและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ในบางครั้งก็อาจจะกินพวกจิ้งจกจิ้งเหลนปลารวมไปถึงตะขาบที่มีขนาดเล็กได้ด้วยครับ นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำจะทำรังและวางไข่ในช่วงของเดือนเมษาและมิถุนา โดยที่ตัวผู้และตัวเมียจะช่วยกันขุดโพรงมันจะทำปากโพรงกว้างราวๆสี่เซนติเมตรและลึกหนึ่งเมตร ตรงสุดโพรงจะขยายให้กว้างและเป็นแอ่งเพื่อวางไข่และมันจะวางไข่คราวละ สี่ถึงห้า ฟอง แต่จะไม่มีอะไรรองรังเหมือนนกกระเต็นชนิดอื่น เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้รู้จักกับเจ้านกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำกันแล้ว เราลองไปฟังเสียงของมันกันดูสักนิดนึงนะครับว่ามันจะเพราะหรือเปล่าเสียงแหลมเกินตัวเหมือนกันนะครับทุกคน ตัวเล็กนิดเดียวแต่เสียงแหลมพอสมควรเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูนกชมนกกันอย่างมีความสุขนะครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเสียงปักษาเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ